สวัสดีทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมแล้วก็รับฟัง LifeStyleBy ตุ๊กค่ะ มาเจาะลึก แล้วก็เกาะติดในเรื่องของเจ้าเวฟ 110i แล้วกันนะคะ ใครที่กำลังมองหารถจักรยานยนต์ไปใช้สักคันหนึ่งนะคะ ไม่รู้จะเลือกสีอะไรดีบ่แน่ใจว่ามีสีอย่างแน่ค่ะ เวฟ 110 ค่ะ แข็งแรงทนทานประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ กับเครื่องยนต์ PGM-FI นะ นี่ดิสเบรกหน้า ตัวท็อปนะคะ ล้อแม็กดิสเบรกหน้า สตาร์ทมือค่ะ สีดำเหลืองนะคะ ช่วงนี้มีฟรีดาวน์ด้วย บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถออกรถได้นะ ไฟหน้า LED นะคะ เรือนปัด หน้าปัดเรือนใหม่สวยทีเดียวนะคะ มือเบรก นี่ก็เป็น กุญแจแล้วก็อย่าลืมอ่านนี่ด้วยนะคะ อ่านด้วยนะที่ติดไว้เนี่ย ออกรถไปเชื่อแน่ว่าออกรถไปหลายๆท่านนะคะ ลูกค้าหลายๆคนไม่ได้อ่านแน่ๆเลยนะคะ ว่าเขาติดสติกเกอร์อะไรไว้ ตรง แฮนด์นะคะ ตรงข้างหน้า นี่ก็จะเป็นกุญแจนิรภัยนะคะ ไม่ใช่รีโมทนะ เป็นกุญแจธรรมดานี่แหละนะคะ นิรภัยปลอดภัยในเรื่องของการขับขี่นะคะ ให้จอดไว้เขาก็โจมเอาคือเก่าค่ะ เพราะฉะนั้นก็ซื้อประกันรถให้เอานะคะ นะ ใช้ง่ายค่ะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ รวมไปถึงนะคะ ใครที่ชื่นชอบนะคะ กำลังมองหาสีอยู่ นำเสนอในตัว เจ้าตัวสีดำเหลืองนะคะ ดำเหลืองแล้วกันนะคะ ใครชอบสีไหนอะ สีน้ำเงิน สีเทา ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดก็ สีน้ำเงิน สีเทานะคะ สีแดงนะคะ สีดำเหลืองนะคะ ชอบตัวไหนนะก็จัดไปเลยนะคะ ฟรีดาวน์นะคะ ประหยัดน้ำมันแบบสุดๆเลยนะคะ ในเรื่องของการขับขี่นี่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เวฟ 110 ค่ะ ที่ มียอดขายอันดับหนึ่งด้วยนะคะ แล้วก็ออกรถไปไม่ต้องตามหาในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือนะคะ ประจอบประแจนะคะ เขาไม่มีให้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องถามหานะคะ เอาเขาไม่แถมเครื่องมือมาหรอนะคะ อย่างน้อยๆก็น่าจะบล็อกหัวเทียนก็ได้อะไรทำนองนี้นะคะ ไม่มีให้นะคะ นี่สวยทีเดียวนะคะ สวยมากค่ะ ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ นี่ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมแล้วกันนะคะ นี่ แล้วก็อย่าลืมอ่านในเจ้าตัวการบำรุงรักษายางนะคะ แล้วก็การตั้งโซ่ด้วยนะคะ นี่ บางโซ่ก็สวยนะคะ บางโซ่ก็สวยทีเดียวนะคะ มีหางปลาด้วยนะคะ ชม เชื่อได้ว่าหลายๆท่านไม่ได้สนใจที่จะมองเจ้าตัวนี้แน่ๆเลยนะคะ ในเจ้าตัวการบำรุงรักษา ยางอะไรทำนองนี้นะคะ อ่านบ้างนะคะ จริงๆแล้วก็มีลูกค้ามาถามว่า ยางหน้าต้อง เติมลมเท่าไร ยางหลังต้องเติมลมเท่าไร อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เขาติดนะคะ ข้อมูลไว้ให้แล้วนะคะ รวมไปถึงคู่มือ ใต้เบาะรถด้วยนะคะ ว่าเนี่ยอ่านด้วยนะคะ ไม่หรอกใช้ไปแล้วค่ะ ไม่จำเป็นต้องอ่านนะคะ ว่าเขา รับประกันในเครื่องเท่าไหร่นะคะรับประกันแบตเตอรี่เท่าไหร่นะคะรับประกันภาย ยางนอกเท่าไหร่ด้วยนะคะสีสันสวยค่ะกับโลโก้ Honda เหมือนเดิมนะคะเชื่อได้ว่าหลายๆท่านชื่นชอบนะกับความประหยัดและก็ความแข็งแรงของรถจักรยานยนต์ Honda นะคะฉะนั้นแล้วนะคะช่วงนี้มีฟรีดาวน์นะคะอย่าลืมเข้าไปสอบถามได้นะคะขึ้น Line ID แล้วก็เบอร์โทรให้ด้วยนะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่ปรีชาพานิชทั้ง 21 สาขานะคะฟรีดาวน์ไม่ต้องมีคนค้ำนะคะสัญญาอนุมัติก็เราได้ที่บ้านได้เหมือนกันนะคะสนใจก็สอบถามรายละเอียดกันเพิ่มเติมเข้ามากันได้นะคะใน รถทุกรุ่นนะคะไม่ใช่แค่เวฟ110นะคะมีมากมายหลากสีหลากหลายรุ่นให้คุณได้เลือกชม